สวัสดีค่ะ นุ่มนิ่มสยามนิสสันเมืองหนองบัวลำภูนะคะ วันนี้เราจะมาพูดหัวข้อเรื่องสี่คำมั่นสัญญาด้วยกันนะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการบริการโปร่งใสเชื่อใจได้ค่ะ เราจะใช้บริการที่เป็นความโปร่งใสโดยการประเมินการเช็คระยะงานซ่อมค่ะ แจ้งให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าอนุมัติทุกครั้งค่ะก่อนซ่อมค่ะ ในหัวข้อที่สองของเรานะคะ เราจะให้ความมั่นให้ความมั่นใจแก่ลูกค้าและการซ่อมที่มีคุณคุณภาพมาตรฐาน พร้อมประกันงานซ่อมระหว่างใจด้วยการบริการที่ให้ความมั่นใจแก่ลูกค้าและการซ่อมที่มีคุณภาพมาตรฐานค่ะ พร้อมประกันงานซ่อมข้อที่สามนะคะ ไปต่อได้โดยไม่มีสะดุดทุกรูปแบบค่ะ เราให้ความสะดวกสบายใจแก่ลูกค้าค่ะ และให้รถลูกค้าไปใช้สำรองระหว่างซ่อมด้วยค่ะ หัวข้อที่สี่ค่ะ ฉุกเฉินแค่ไหนก็อุ่นใจตลอดเวลาค่ะ เรามีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรณีที่หนึ่ง กรณีที่เกิดจากคุณภาพของตัวรถซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะ กรณีที่สอง เกิดจากคลังสินค้าไม่มีอะไหล่ สองกรณีอยู่ในระยะรับประกันตัวรถค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคำมั่นสี่คำมั่นสัญญาที่ให้ลูกค้าสำหรับวันนี้ นุ่มขอจบแค่นี้ค่ะ